สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับจากเว็บสยาม ios.com นะครับวันนี้หัวข้อที่จะมาสอนนะครับก็คือสอนวิธีสมัคร Apple ID ของ US นะครับโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ1นะครับก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ2นะครับโปรแกรม iTunes ที่ดาวน์โหลดจากเว็บ Apple นะครับอันดับที่ 3 คืออีเมล Account นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้อีเมลของ Gmail จะดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าวิธีการสมัคร Apple ID ของ US โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนั้นทำอย่างไรนะครับก็คือขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มาที่แท็บ App Store นะครับตรงนี้จะมีแท็บ iPhone หรือ iPad นะครับก็สมมุติว่าถ้าเราเอาไปใช้กับ iPad หรือใช้กับ iPhone ก็ให้คลิกไปที่แท็บนั้นนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าผมจะใช้กับ iPad ละกันที่จริง Apple ID ก็ใช้ได้ทั้ง iPad และ iPhone นะครับผมขอกดที่ iPad ละกันนะครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับจะเห็นคำว่ามันจะมีแอปที่เสียตังค์เห็นไหมครับจำนวนเหรียญนะครับที่เป็น 0.99 กับที่เป็นฟรีตรงนี้นะครับให้กดแอปไหนก็ได้นะครับที่มันขึ้นด้วยฟรีนะครับสมมุติ ผมทำการกดแอปที่ชื่อว่า MTV Artist นะครับตัวนี้นะครับสังเกตได้ว่ามันเป็นแอปฟรีนะครับผมก็กดไปที่แอป MTV 1 ครั้งนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าแอป MTV Artist มานะครับตรงนี้จะเห็นคำว่าฟรีใช่ไหมครับฟรีเราก็กดไปเลยนะครับทีหนึ่งคลิกเมาส์ทีหนึ่งนะครับจากนั้นจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นว่า sign in to iTunes Store นะครับให้เรากดที่ Create Apple ID นะครับเป็นการสร้าง Account Apple ID ใหม่นะครับจากนั้นก็กดไปที่หนึ่งแล้วรอสักครู่นะครับจากนั้นจะขึ้น Welcome to iTunes Store นะครับก็ให้กด Continue ตรงนี้นะครับ Term and Condition Apple Policy นะครับตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ Policy ของ Apple ที่เราต้องทำการ accept นะครับก็คือยอมรับนะครับก็คือติ๊กที่ I have read agree ก็คือฉันได้อ่านแล้วและเห็นด้วยกับเงื่อนไขนี้นะครับก็กดติ๊กนะครับแล้วก็กด agree เห็นด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็คือให้เราใส่อีเมลที่เราทำการจะสมัครเป็น Apple ID นะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้เป็น Gmail นะครับแต่อันนี้ผมใช้เมลของสยาม iOS เองในการสมัครนะครับผมก็ใส่ไปเป็นอันนี้เป็นอีเมลของเรานะครับ นะครับจากนั้น password ของ Apple ID นะครับก็คือที่มันบอกว่า password must be less 8 character include number upper letter lowercase นะครับก็คือตัวนี้ก็คือ password นั้นต้องมีทั้งหมด 8 character นะครับ อย่างน้อย 8 character มีตัวเลขแล้วก็มีอักขระพิเศษนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมจะเปิด Notepad ขึ้นมาสมมติ password ผมใส่เป็น อันนี้คือ password ของ Apple ID ก็คือมีทั้งตัวใหญ่อักขระพิเศษ ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขผสมกันและเกินกว่า 8 ตัวนะครับตรงนี้ให้ใส่ password ที่เป็นแบบ complex password ก็คือมีตัวใหญ่ อักขระพิเศษแล้วก็ตัวเลขนะครับผสมอยู่ใน password นะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่อย่างนี้เราจะ ไม่สามารถสมัคร Apple ID ได้นะครับจากนั้นผมก็ทำการใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งในช่อง Verify Password นะครับ จากนั้นในช่องของ Security Info นะครับ ก็คือให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมก็ขอตั้งชื่อนะครับก็เลือกคำถาม Security นะครับในกรณีที่เราลืม Password ข้างบนมันจะมาถามข้างล่างเพื่อทำการยืนยันนะครับว่า Password ของข้างบนเราคืออะไรในกรณีที่ลืม Password นะครับ ก็ผมขอเลือกเป็น What is first name your best friend ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อเพื่อนที่เป็น best friend ใน high school นะครับผมก็ขอใส่เป็นชื่อ อะไรก็ได้นะครับ จากนั้น What is dream job นะครับ คุณอยากเป็นอะไรทำอาชีพอะไรใฝ่ฝันนะครับผมก็ใส่ไป นะครับ System Engineer นะครับ แล้วก็เลือกอีกคำถามหนึ่งนะครับก็ให้เลือกทั้งหมด3คำถามนะครับแล้วก็เราตอบเองนะครับ What is the name your favorite sport team นะครับคุณชอบ กีฬาทีมไหนนะครับผมก็ พิมพ์เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมชอบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากนั้น optional นะครับ recruit mail นะครับ if forgot your answer ถ้าคุณลืม password ตรงนี้มันจะส่งมาหาให้อีเมลนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือผมอันนี้เป็นเมลสำรองที่เราต้องการใส่นะครับก็ ผมมีเมลสำรองของผมอยู่นะครับ ผมก็ใส่เป็น info เกิดเดือนไหนนะครับเดือน 11ผมเกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปนะครับ year ก็เป็นคริสต์ศักราชนะครับ อีเมลที่ใส่ตรงนี้ที่เป็น Apple ID กับอีเมลในกรณีที่เราลืม password ตรงนี้ต้องอีเมลต้องใช้ได้จริงนะครับไม่งั้น ถ้าเราลืม password เมลตรงนี้เราสามารถส่งเมลมาหาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้อย่าใส่ อีเมลที่ไม่มีอยู่จริงนะครับระวังนะครับมีนะครับบางคนลืม password ตรงนี้นะครับมีนะครับแต่มันก็จะมีคำถามตรงนี้มาคอยยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ password เรียบร้อยตอบคำถามเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ใส่วันที่วันเกิดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ คลิกทั้งคู่เลยนะครับเป็นการรับเมลพวกข่าวสารต่างๆนะครับจากนั้นก็กด continue นะครับหลังจากนั้น provide payment method นะครับมันก็จะมี payment ที่เป็น Visa Mastercard พวกนี้จะเป็นบัตรเครดิตหมดเลยเห็นไหมครับ PayPal ตรงนี้จะขึ้น none ละเห็นไหมครับให้เรากดคลิกที่ none นะครับในกรณีที่เราไม่ได้กดแอปฟรีในหน้าแรกนะครับตรงนี้มันจะไม่มี none นะครับต้องกดแอปที่เป็นแอปฟรีนะครับถึงจะมี none เท่านั้นนะครับ ส่วน redeem code ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับในกรณีที่เป็นใช้ iTunes Gift Card นะครับตรงนี้ก็เลือกเป็น none จากนั้นก็เลือก title นะครับก็คือชื่อของเรานะครับ ผมก็ใส่ชื่อของผมไป นะครับแล้วก็นามสกุลผมขอใส่ สยาม iOS นะครับอันนี้นามสกุลนะครับ Street นะครับต้องใส่เป็นที่ไหนนะครับที่อยู่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ต้องกรอกเป็นที่อยู่ของสหรัฐนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับเพราะในกรณีนี้เราจะใช้วิธีการแบบไม่จ่าย ก็คือใช้วิธีการแบบ เลือกตรงนี้เป็น none ก็คือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับตรงนี้ที่อยู่ก็ต้องใส่เป็นของสหรัฐนะครับต้องใส่เป็นของสหรัฐนะครับตรงนี้ City นะครับ City ก็คือตรงนี้นะครับใส่ตามนี้เลยนะครับ State ก็ CA นะครับ แคลิฟอร์เนีย Zip Code นะครับ รหัส นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็น United States นะครับสหรัฐอเมริกา Area Code นะครับให้ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ นะครับ street ตรงนี้ใส่อะไรก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ผมขอใส่เป็น xxx ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มั่วๆไปก็ได้ครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ต้องใส่เป็นตามผมนะครับ อันนี้ช่อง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 นี้แล้วก็ช่องนี้ใส่ตามผมนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ Apple ID นะครับ Create Apple ID จากนั้นรอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี Verify email has been sent to ปฐมพลนะครับ @siamios.com นะครับ ตัวนี้ก็ให้เราไปเช็คเมลที่มันส่งหาเราตอนที่เราสมัคร Apple ID ที่เรากรอกไปนะครับ ผมก็เข้าไปที่ ยังไปที่เว็บเมลของเรานะครับ พอดีผมเปิดไว้แล้วนะครับเว็บเมล นะครับรอสักครู่นะครับ ผมกด refresh นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเมลมาจาก Apple ID ก็คือ verify your Apple ID ผมก็เปิดอีเมลเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ Gmail นะครับ ก็ให้เปิดเข้า Gmail นะครับหลังจากนั้นก็เช็คอีเมลนะครับ ผมก็เปิดเว็บเมลเรียบร้อย เห็นไหมครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเรียบร้อย นะครับ แดนะครับ ถึงคุณปฐมพลนามสกุลอะไรนะครับ ก็อันนี้จะเป็น Apple ID ของเรานะครับ to your new Apple ID จากนั้นให้กดเห็นไหมครับ จะมีปุ่ม Verify now นะครับ ก็กดไป Verify now ครั้งหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกรอก Apple ID ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ Apple ID ของผมนะครับ ที่ผมต้องการสมัครนะครับ จากนั้น Password นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมีตัวใหญ่ตัวเลขอักขระพิเศษผสมกันเกินกว่า 8 ตัวนะครับ ก็ใส่ไป จากนั้นก็กด verify address นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เรา verify เรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่า email address verify thank you your Apple ID new ready for you ก็คือ คุณทำการ verify เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ คุณได้ มี Apple ID พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็กด return to store นะครับ จากนั้น นะครับ จากนั้นผมก็กลับมาที่ยังที่เป็น Apple ID นะครับ จากนั้นก็เห็นไหมครับ มันจะขึ้นละตัวนี้กลับมาที่ iTunes มันก็ขึ้นเป็นชื่อ Apple ID ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเอา Apple ID อันนี้ไป เข้าในสู่ของ App Store ใน iPhone หรือ Apple หรือ iPad ก็ได้นะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีการ create นะครับ วิธีการสร้าง Apple ID US โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ในที่นี้นะครับผม เว็บไซต์ของผมนะครับ เว็บสยาม ios.com นะครับ ก็ได้เขียนบทความไว้ให้แล้วนะครับ ขั้นตอนอันนี้จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ที่ผมทำการ Capture Screen ไว้ นะครับ Capture Screen ไว้นะครับ ในกรณีที่อาจจะฟังวิดีโอแล้วอาจจะดูเนื้อหาตามที่ผมเขียนนะครับ ไปด้วยก็ได้นะครับ ก็คือวิธีขั้นตอนพวกนี้ผมทำไว้ให้ทุกอย่างนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบวิธีการสร้าง Apple ID โดยไม่ ต้องใช้บัตรเครดิตเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ